สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอมี่ ทสรค่ะ
บอนนี่ภัทราภัสร์ค่ะ
พวกเรานะคะนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
อาร์สรักของเราค่ะ
Us รักของเราค่ะวันนี้นะคะ พวกเรามาถ่าย ELLE Crush ฉบับมีนาคมค่ะ
และตอนนี้พวกเราอยู่ในช่วง ELLE Challenge ค่ะ กับเกม Who Most Likely ค่ะ
เพราะว่าคนนี้ขี้อ้อนที่สุด
ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลเป็น
เป็นนิสัยติดตัวตั้งแต่เกิด
ใช่แบบติด skinship ขอนู่นขอนี่อ้อนขอแบบว่า
ขอพิงหน่อยอะไรเงี้ย
เออขอพิงหน่อย
ไม่ค่อยขอหรอก
เออใช่ไม่ขอใช่พิงเลย
แต่ว่าชอบ ไม่ขอแต่ว่าพิงพิงเลยไม่ขอแตะ
ใช่ พิงเลยพิงเลย
แตะเองไม่ขอ
ใช่
ทั้งคู่เด
บอนนี่เขาเสียงแบบ stable กว่านี่ว่านะ
แต่หนูชอบเสียงพี่มี่นะมันมีแบบคลื่นอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีคลื่นมีลูกคอ <laughs> แต่รู้สึก
เออมีลูกคอ ใช่ <laughs> มีคลื่น
แค่รู้สึกว่าเสียงวันนี้มันแบบ stable มากๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาอัดเพลงคือมันเหมือนแบบไม่ค่อยได้แก้แต่ของนี่จะแบบติดลูกคอเกิน
ใช่ สวยอ่ะ ไม่แต่หนูชอบนะหนูชอบความแบบลูกคอ
ชอบแบบ นี่ฟังพี่ลีเดียไงไม่ว่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบ คำเดียวคือลูกคอ18 ล้านชั้น
<laughs> ติดร้องแบบลูกคอนิดหนึ่งค่ะ
เออ ชอบชอบ หนูมั้งเพราะว่า
เพราะว่ายังเด็กอยู่ไง
แค่คิดภาพพี่เอมี่แอบชอบไม่ออกแต่ว่าคิดภาพตัวเองออก
<laughs> หนูคิดภาพบอนนี่แอบชอบคนอื่นออก
เพราะว่าเราแอบเออแอบชอบพี่แพมมาก่อน
เออแบบแล้วชีวิตจริงบอนนี่ก็คล้ายๆตัวดอกรักด้วยแหละ
ใช่
ใช่
เป็นคนชอบแอบแอบชอบแอบอะไรอยู่คนเดียว
เออ
หนูว่าหนูเพราะหนูเป็นแม่สื่อบ่อยมาก
<laughs> อืม
ในชีวิตจริงอ่ะ
ชอบจับคู่ให้คนอื่น
ใช่ชอบแบบเอาชอบกันเหรอได้ฉันสร้างสถานการณ์ให้ หนูอ่านหนังสืออ่ะ
ใช่
อ่านหนังสือมากกว่า
นี่ หนูไม่ค่อยอ่านหนังสือซื้ออย่างเดียวไม่อ่าน น่าจะเลยคิดว่าน่าจะบอนนี่แต่ไม่เคยเห็นเขาอ่านหนังสือนะแต่คิดว่าหนูไม่ใช่แน่นอน
แล้วก็อ่านอ่านบ้างแต่ก็ไม่ค่อยจบสักเล่มหรอกแต่อ่านนะอ่านทุกเล่ม
หนังสือเรียนเนี่ยหนังสือเรียน
หนังสือเล่มไม่ค่อยอ่าน
อ๋อโอเค
เอมี่มา เขาโตแล้วอ่ะ
ทำได้เออแค่รู้สึกแบบว่า อยู่คนเดียวได้มีบาง feel ที่แบบอยากไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมี
แต่หนูไปไหนคนเดียวบ่อยนะ
อืม
ชอบชอบอยู่คนเดียว
อืมอืมหนูเคยไปแบบไปจีนคนเดียวแต่ก็คือแบบไปหาญาติแหละแต่ว่าก็คือบินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเออก็เลยน่าจะบินคนเดียวได้ แอบอยากไปอิตาลีอยู่นะ
เอออยากไป
แบบอยากไปดูแบบว่าเมืองสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากไป อยากไปอิตาลีเหมือนกันอยากเปลี่ยนจากแบบเอเชียบ้าง
อยากไปโซนยุโรป อืมใช่
อืม
ถ้า destination เดียวกันเดี๋ยวไปด้วยกันเลย
ไปกันต่อ
อ่า
เขาประสบการณ์โชกโชนชีวิตมากกว่า หมายถึง skill การเอาตัวรอดของเขา
อืมใช่ใช่คือเขาจะไม่ค่อยกล้าอยู่กับคนอื่นแบบถ้าสมมติว่าแบบไปอยู่กับคนอื่นเขาจะแบบพี่มีช่วยด้วยช่วยด้วยนะอะไรอย่างสมมติถ้าแบบมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาวันนี้แบบพี่มีอันนี้ช่วยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปะ ใช่จะ ใช่ใช่เขาจะเป็นคนแบบกล้าถามกล้าพูดกล้าทำ
เออใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะรอดกว่า
แต่หนูจะแบบเออหนูจะแบบคนแบบยังไงต่อว่า
ใช่ อืม
ยังไงอย่างเงี้ยเลิกลักกว่า
ใช่ คิดว่าน่าทำได้นะ อะไรใหม่ๆ
ได้นะหนูว่า
ใช่ไหมเออน่าจะได้นะ Survivor แบบไหนอะ
เขาเอาตัวรอดเก่งอยู่นะ
แบบญี่ปุ่นเหรอเกมญี่ปุ่นเนี้ยเหรอ
แบบไหน แบบสควิดเกมเหรอ
แบบ Squid Game เหรอ หรือแบบ
หนูคง
เกมล่าท้ากึ่นเออ
หนูคงแบบสร้างโดมแล้วก็อยู่อย่างนั้นจนถึงจบรายการ
เออ เออน่าจะไม่อยากแข่ง
แต่เดี๋ยวนี้พี่เอมี่ก็ติดนะ
สังคมหล่อหลอมคือเราแค่แบบไม่ค่อยกล้าแบบ skinship ใครก่อน
ยกเว้นใช่เว้นหนูใช่ปะ
ใช่แบบหมายถึงว่าฉันแบบเกรงใจติดเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ
เออ เฮ้ยแต่ถ้าหนูก็ไม่ได้ไป skinship คนไม่สนิทนะ
เออเออรู้รู้รู้หมายถึงว่าอันนั้นก็ผิดผิดแปลกๆแล้วแต่ว่า
เออแล้วก็แปลกๆใช่
เออใช่ ใช่
เรื่องราวมันมาจากดอกรัก
อืม
ที่ออกจากบ้านมาใช้ชีวิตตัวคนเดียวเพราะว่าอยากมาตามหาตัวเองแต่ว่าโดนพ่อแม่บังคับให้เป็นหมอเลยไม่อยากเป็น
อืม อืม อืม
ก็เลยออกมาใช้ชีวิตคนเดียวแล้วทีนี้ก็มาเจอพี่แพม
ค่ะ
ไปทำฟันกับหมอแพม
ค่ะ
แล้วพี่ชายที่เป็นหมอก็ดันไปชอบพี่แพมเหมือนกัน
ใช่
ก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้า
เนื้อหาเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบเรื่องราวจะไปเข้มข้นใน part แบบ
อื่นๆมีเยอะ
อื่นๆที่อาจจะพูดไม่ได้
ใช่
เป็นสิ่งที่คนดูต้องแบบต้องคอยดูไปทีละตอนว่าปมมันจะค่อยๆแกะไปยังไงบ้าง
ใช่ ใช่เพราะว่าตัวละครทุกตัวบอกเลยว่า
ใช่
มีปมทุกตัวเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทุกตัวละครเลยค่ะ
ซึ่งแต่ละปมของตัวละครก็จะเป็นตัวที่ lead เรื่องนี้
แตกต่างกันไป ใช่ใช่ใช่
ไปจนจบ จริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่แบบค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าบทแบบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากแล้วก็ ไม่ได้มีบทแบบนี้มาบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งในด้านการแสดงรู้สึกว่าแบบดำดิ่งไปกับตัวละครขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยตัวละครมันค่อนข้างมี background ที่แบบว่าเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยค่ะเลยบางทีมันก็แอบซึมเหมือนกันนะ
layer อะ
part ที่ตัวละครได้รับความรักเราก็รู้สึกยินดีไปกับเขา
ค่ะเหมือนแบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูได้ความกล้าก็อาจจะไม่ได้ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ว่า
อืมกล้ามากขึ้น
ก็ กล้ามากขึ้นได้ความแบบว่าได้พลังงานบวกของตัวละครเข้ามาใส่ในตัวเรามากขึ้น
อืม ค่ะก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ As รักของเราค่ะ
อารักของเราค่ะ
on air ทุกวันเสาร์นะคะที่ช่อง GMM 25 ค่ะแล้วก็ on air พร้อมกันทั่วโลกนะคะใช่
ค่ะที่ GMMTV Official YouTube ครับ
อยากให้ไปดูเองในซีรีส์ตัวเต็มนะคะเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝาก L Crush ด้วยนะคะเดือนมีนาครับบ๊ายบาย